สวัสดีค่ะทุกคน เช้านี้ตื่นมาด้วยอาการสลึมสลือ ตื่นบ้าง ไม่ตื่นบ้าง ก็ตอนนี้นะคะที่อยู่ในช่วงที่กำลังถอนคาเฟอีน คือเราไม่อยากดื่มกาแฟเยอะติดคาเฟอีน ก็เลยพยายามลดคาเฟอีน ก็คืออยากจะหยุดคาเฟอีนนะ แต่ว่าพอหักดิบมันก็ปวดหัวเนาะ มันมีอาการแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ย เหมือนมันขาดอะไรไปในชีวิตอะนะคะ ก็เลยค่อยๆลดนะ แต่ว่าวันนี้ติ๊กมีตัวช่วยนะ ก็อยากจะแนะนำแหละ ก็ไม่รู้ที่บ้านเรามีขายหรือยังนะ มันก็คือ Chicorée นะคะ Chicorée หรือชื่อว่าเป็นเครื่องดื่มชิโคเร่นั่นเอง แต่ว่ามันบวกกับกาแฟนะ แต่ว่ามีกาแฟอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอ่อ ชิโคเร่อยู่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ และนี่ก็คือต้นชิโคเร่หรือว่าชิโครี่นะคะ ซึ่งชิโครี่นะคะเป็นพืชหรือว่าเป็นวัชพืชชนิดหนึ่งนะ นิยมเอารากนะคะมาคั่วบดแล้วก็ทำเป็นกาแฟนะคะ ซึ่งคนยุโรปในสมัยก่อนนะคะ ช่วงสงครามนะคะ ซึ่งเป็นช่วงที่กาแฟขาดตลาดนะ ขาดแคลนกาแฟนะคะ เขาก็จะนำรากชิโคเร่นะคะ มาคั่วบดนะคะ มาตาก ให้แห้งนะคะ แล้วก็บดคั่วนะคะ ชงดื่มแทนกาแฟค่ะ ในช่วงที่กาแฟขาดแคลนนะคะ ประเทศที่นิยมมากนะ เห็นจะเป็นฝรั่งเศสเบลเยียมนะคะ แล้วก็เยอรมันนะ รสชาติเนี่ยออกขมนิดๆนะคะ คล้ายกาแฟที่สำคัญอ่ะไม่มีคาเฟอีนนะคะ แล้วก็พืชชนิดนี้นะคะ มีอินูลินเยอะมากๆนะคะ ซึ่งเป็นพรีไบโอติก ช่วยย่อยอาหารแล้วก็ดีต่อลำไส้ค่ะ มีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะมากเหมือนกันค่ะ สำหรับวิธีชงก็ง่ายแสนง่ายนะคะ ไม่ได้ใช้เครื่องอะไรเลยนะคะ ก็แค่ตักใส่ถ้วยแล้วก็เติมน้ำร้อนค่ะ แล้วก็เติมน้ำตาล น้ำผึ้งหรือความหวานที่เราชอบนะคะ หรืออาจจะใส่นมนะ แต่สำหรับของติ๊กนะคะ ติ๊กใส่เป็นนมพืชนะ นมข้าวโอ๊ตนะคะ ก็อร่อยไปอีกแบบค่ะ ซึ่งชิโกเฮที่ติ๊กดื่มนะคะ ไอตัวเนี้ยเขาจะมีกาแฟผสมอยู่แล้ว แต่ว่าในปริมาณที่น้อยนะคะ คือไม่ใช่ชิโกเฮเพียวๆนะ มันจะมีสูตรชิโกเฮเพียวๆด้วย ที่ไม่มีกาแฟผสมเลยนะคะ อันนั้นคือแบบว่า คือดื่มแล้วแบบมันได้อารมณ์ชิโกเฮ คือมันยังง่วงเหมือนเดิม <laughs> ก็เลยติ๊กก็เลยใช้สูตรนี้นะคะ คือมันสูตรผสมกาแฟ คือเราไม่อยากหักดิบไง ก็คือทยอยนั่นเองนะคะ ก็คือกาแฟไม่ กาแฟน้อยๆนะคะ มันมีเราแบบไม่เหนื่อยมากนะคะ ไม่ง่วงมากนะคะ คือยังกระตุ้นอยู่นะคะ ยังใช้กาแฟกระตุ้นอยู่ คือเราค่อยๆลดไงคะ ไม่ได้แบบหักดิบลดไปเลยอะไรเงี้ยนะคะ คือก็ค่อยๆถอยออกมาแล้วกันเนาะอืมนะคะ ก็ไม่รู้ที่บ้านเรามีได้ยังนะ ลองหาดูที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ของ Nestle นะนะคะ ถ้าเจอตัวเนี้ยก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับใครที่อยากจะแบบ ค่อยๆลดคาเฟอีนลงนะคะ เพราะว่าถ้าดื่มกาแฟคือเราได้คาเฟอีนเต็มๆไงคะ นะ แต่ว่าอันเนี้ยก็คือช่วยได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อพอดีติ๊กเป็นกรดไหลย้อนด้วยนะคะ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการดื่มกาแฟนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอืมไอ้ตัวเนี้ยมันก็ตบตอบโจทย์เราได้เยอะเหมือนกันนะไม่มีสปอนเซอร์นะ <laughs> มันเออ มันเป็น product ที่ดีนะคะ ก็เลยอยากจะแนะนำไม่รู้ที่บ้านเรามีไหมนะคะ ก็ลองหาดูนะคะก็เดี๋ยวจะจัดการกาแฟถ้วยนี้ให้หมดก่อนนะ ชิโครี่ถ้วยนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกเช้ากับกาแฟถ้วยโปรดนะคะ สำหรับเช้านี้ สวัสดีค่ะ